ข้าววันนี้เข้าครม.ประเด็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้คุยกันเพราะหลังจากที่ได้ออกไปเนี่ยความจริงคราวที่แล้วเนี่ย คณะกรรมการนโยบายข้าวเนี่ยได้พิจารณาแล้วเรื่องหลักที่สุดที่ เราได้มอบให้กระทรวงเกษตรไปทำเรื่อง เอาสถาบันเกษตรกรก็คือสหกรณ์เข้ามารับเรื่องการดูดซับข้าวนะครับ เพื่อให้พยุงสามารถพยุงราคาข้าวได้นะครับ ส่วนของ กระทรวงเกษตรก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่า ส่วนที่ทั้งหมดนี่อยู่ภายใต้ข้อเสนอของกระทรวงพาณิชย์ทั้งหมดนะครับ แต่เพียงแต่ว่าแทนที่จะให้รัฐซับซิไดเนี่ยก็ให้กระทรวงการคลัง เพราะเรื่องนี้เราทำกัน3กระทรวง ทั้งคลังทั้งเกษตรและทั้งพาณิชย์นะครับ ก็ข้อนั้นได้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ กระทรวงธกส.ซึ่งร่วมประชุมอยู่ด้วยเนี่ยก็รับผิดชอบเรื่องนี้ไป ทีนี้มันมีสิ่งที่คิดว่า ไอสถาบันเกษตรหรือสหกรณ์เนี่ยมียุ้งฉาง แต่มันจะมีชาวนาบางส่วนที่ ไม่มียุ้งฉางนะครับ แล้วก็ชาวนาบางส่วนที่ สามารถมียุ้งฉางก็เข้าสหกรณ์ได้นะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ แต่ว่าพวกที่ไม่มียุ้งฉางเนี่ยเราก็เลยน่าจะเพิ่มครั้งนี้อาจจะมีมติเพิ่มขึ้นว่าให้สามารถให้ธกส.ดูแลชาวนาที่ไม่มียุ้งฉาง ได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะเข้าส่วนครั้งที่แล้วก็มี 2-3 เรื่องที่กระทรวงพาณิชย์เสนอเนี่ยก็ขอให้กลับมาพิจารณาก่อนคราวที่แล้วก็ตั้งคณะกรรมการคือตั้งให้ความรับผิดชอบให้ผมนะครับ แล้วก็ให้รัฐมนตรีธรรมนัสในฐานะกระทรวงเกษตร แล้วก็รัฐมนตรีจุลพันธ์แล้วก็ตัวแทนธนาคารธกส.เนี่ยนะครับมาคุยกัน ซึ่งเราก็ได้คุยกัน มา2หรือ3ครั้งนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็คิดว่าจะ เอาประเด็นที่กระทรวงพาณิชย์เสนอเนี่ย มีประเด็นเรื่องเจรจาแบงก์กรุงไทยนะครับที่ ได้มีการดำเนินการท่านนายกก็ได้พยายามประสานงานให้กระทรวงการคลังได้พูดคุย เข้าใจว่าจะมีข้อสรุปที่ดีนะครับ แล้วก็อีก ตอนที่ให้ธนาคารกรุงไทยไปคุยเนี่ยประเด็นหลักก็คือว่าไปขยายสินเชื่อที่ พวก ผู้ประกอบการโรงสีต่างๆเนี่ยเขาถูกกรุงไทยหั่นสินเชื่อไปตั้งแต่ช่วงโควิดมา เพราะฉะนั้นถึงมีอย่างนี้แล้วเขาก็ยังทำงานยาก เพราะฉะนั้นพอขยายสินเชื่อเนี่ยเขาก็จะมีเงินที่จะมาดูดซับข้าวในตลาดได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องที่จะดูแลเกษตรกร ซึ่งเคยได้ไว้ไร่ละประมาณ 1,000 บาท 20 ไร่ก็ประมาณ 20,000 เนี่ย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพยายามจะหาทางออกว่าจะดูแลไง เพราะว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกษตรกรเคยได้รับนะครับ เราพยายามจะหาวิธีการที่จะทำให้ผลผลิตต่างๆเกิดขึ้นและต้นทุนลดลง แต่ว่ายังไงก็ตามในชั้นนี้ที่เกษตรกรมีปัญหาเนี่ยเราก็ดูแลอยู่ว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ยังไง ก็ได้ประชุมกัน3ฝ่ายแล้วนะครับ แล้วก็มอบให้ รัฐมนตรีธรรมนัสไปแถลงก็เป็นผลงานร่วมกันของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตร กระทรวงการคลังและก็ธกส.ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูข้อสรุปอีกทีหนึ่งใน 3-4 เรื่องนี้ก็จะเป็นจริงๆก็เป็นไปตามที่คณะกรรมการนโยบายข้าวกำหนดให้ค่อยๆทยอยคิดเรื่องเหล่านี้ให้รอบคอบให้มากขึ้นนะครับก็วันนี้ก็มีความชัดเจนเพิ่มขึ้นแล้วก็จะเพิ่มขึ้นภายในเร็วๆนี้ก็จะสามารถได้ทุกๆเรื่องนะครับ
วงเงินที่ใช้น่าจะใช้ประมาณสัก50,000กว่าล้านเนี่ยเรามีแหล่งวงเงินชัดเจนหรือยัง
ก็ส่วนหนึ่งเดิมเราเสนอทั้งหมดนี่มัน 69,000 ล้านนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้คุยกันทั้งหมดแล้วเนี่ยธกส.ก็สามารถเข้ามารับภาระได้เพราะธกส.สามารถที่จะรู้ว่าสหกรณ์ซึ่งมีอยู่ประมาณ 4,000 สหกรณ์เนี่ยแล้วก็มีอยู่ประมาณ 500-600 สหกรณ์เนี่ยสามารถที่จะ active นะครับสามารถที่จะทำหน้าที่นี้ได้ซึ่งธกส.จะรู้ดีทั้งหมดว่ารายไหนมีความ active อย่างไรแล้วก็ มีความพร้อมอย่างไรบ้างตรงนี้ธกส.ก็จะรับช่วงไปซึ่งก็คงจะลดวงเงินไปได้จำนวนหนึ่งก็อย่างน้อยก็สักหมื่นกว่าล้านนะครับหมื่นกว่าล้านแล้วก็อาจจะมีเรื่องเกษตรกรรายย่อยที่เราจะช่วยดูแลกับมีเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับที่รัฐจะดูดซับดอกเบี้ยมาประมาณ4กว่าเปอร์เซ็นต์ของธกส.เนี่ยเราก็รับไป 3% แล้วให้ พวกเขาดูแลตัวเองไปประมาณ 1% นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าผมว่าเรื่องสำคัญที่ชาวนาวันนี้กำลังสนใจและกำลังห่วงใยก็คือเรื่อง 1,000 บาทไร่ละ 1,000 บาท 20 ไร่ประมาณ 20,000 บาทอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งใช้งบประมาณ 4-50,000 ล้านนะครับก็กำลังดูอยู่ว่าจะใช้ช่องทางไหนจัดการอย่างไรหรือจะสามารถดำเนินการได้อย่างไรก็รอคำตอบแต่ผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยพิจารณากันบนพื้นฐานที่พยายามจะเห็นอกเห็นใจเข้าใจชาวนาซึ่งมีทุกข์ยากเดือดร้อนเรื่องนี้ก็ตอนนี้ก็ได้มอบหมายให้ท่านธรรมนัสท่านจุลพันธ์ก็ไปดูวงเงินดูรายละเอียดแล้วก็คงมาคุยกันอีกทีแล้วก็แจ้งผมทราบอีกทีครับ โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ